เอาละครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผม โปรแกรมไทยเช่นเคยนะครับผมวันนี้ ผมมีตัวโปรแกรมอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งเป็นตัวโปรแกรมที่รับงานได้ 100% นะครับผมจะไม่ใช้ auto click ไม่ใช่มาโครนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมที่เขียนขึ้นมาเองนะครับซึ่งจะเป็นโปรแกรมอย่างนี้นะฮะ นี่คือโปรแกรมตามลำดับของมันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันดูกันเลยนะครับผมตัวนี้ผมจะขายที่450บาทนะครับ ดูกันเลย โอเค กดสตาร์ทก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดอนุญาตแป๊บนึง โอเค สตาร์ทอ๋อ โอเคนี่นะครับผมสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ นี่นะครับผม450บาทนะครับสนใจ add P นี่นะครับ โอเค จะไปเริ่มกันแล้วนะครับ โอเค คือตัวนี้ผมอธิบายไว้ก่อนนะครับถ้ากดปุ๊บคือได้งานแล้วก็ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีใช้นะครับผมกดสตาร์ททีเดียวนะครับผมแล้วก็กดไปเลยนะครับ โอเคเริ่มงานนะครับผมเลือกจำนวนเงินนะครับผม300นะครับ โอเคผมลืมใส่ตำแหน่งนะครับลืมใส่ตำแหน่งกัน นี่แหละโอเคนี่นะครับ เดี๋ยวรองานเด้งนะครับผมตัวนี้ผมขายอยู่ที่450บาทนะครับเดี๋ยวดูประสิทธิภาพมันนะครับ นี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมปล่อยรองานเฉยๆนะครับ โอเครอแป๊บนึง โอเค สนใจก็แอดเข้ามานะครับเหมือนเดิมนะครับ PROGAMETH นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่450บาทนะครับผมรับได้ทุกงานนะครับแต่ไม่รับงานส่งของนะครับผมงานส่งของ งานไอฝากซื้อนะครับไม่รับนะครับรับแต่งับRMS นะครับผมรับ RMS อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราดูงานนะครับ โอเครองานเด้งสักครู่ ตัวนี้450บาทนะผมลูกค้าเก่าที่เคยซื้อราคา350บาทไปนะครับผมสามารถมาอัพได้นะครับผมโดยเพิ่มเงิน100บาทนะครับผมจะอัพเป็นตัวนี้ให้นะครับ ตัวเก่าที่เป็นมาโครกับเป็นตัวออโต้คลิกนะครับผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับผมตัวนี้จะรับงาน 100% นะครับผมนี่ได้งานอะไรไหม คือได้งานเสร็จแล้วนะครับผมมันสามารถ กดเนี่ยดูข้อมูลงานได้ดูอะไรได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอ อันนี้สักครู่นะครับ รอเรียบร้อยแล้วมันคือมันจะไม่กดตัวนี้เองนะมันจะไม่กดเลยตัวเนี้ย มันจะไม่กดเด็ดขาดเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ไปวิ่งงานอะไรพวกนี้เราก็กดเองนะครับผมจบงานแล้วก็แค่รองานใหม่แค่นั้นเองโดยที่ไม่ต้องเปิดโปรแกรมใหม่เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม450บาทครับ